มาจำลองการอาบน้ำด้วย G&H ใหม่ Nourish Body Wash กันครับ ผสมกับน้ำเพื่อดูการทำละลาย เปรียบเทียบกับสบู่ X-Band ลองคนให้เข้ากันดูครับ จะพบว่า Nourish Body Wash มีความเข้มข้นเพราะว่าเป็นหัวเชื้อของสบู่ครับ เราจึงใช้ในปริมาณที่น้อย ในขณะที่สบู่ทั่วไปครับ พร้อมใช้ละลายน้ำได้เลยทันที จากนั้นเราจะมาทดสอบเหงื่อด้วยเกลือครับ ดูการทำละลายของเกลือว่าทำละลายได้ดีแค่ไหน ใน Nourish Body Wash เปรียบเทียบกับสบู่ทั่วไปครับ สังเกตดูเมื่อเราคนเสร็จ เกลือจะทำละลายกลายเป็นน้ำเลยครับ สามารถชำระล้างได้ใสสะอาดหมดจด ในขณะที่สบู่ทั่วไปครับ เมื่อเกลือละลายเสร็จแล้ว จะรวมตัวเป็นไขครับ เกิดจากกระบวนการผลิตไขของสบู่ ซึ่งเราสามารถพบได้ตามผนังห้องน้ำแล้วก็ตามท่อน้ำของห้องน้ำบ้านเราครับ สังเกตได้ว่า G&H ใหม่ ขึ้นทะเบียนสูตรวีแกนครับ กับสมาคมมังสวิรัติแล้วก็ปราศจากสารเคมีที่ก่อให้เกิดการระคายเคืองผิว รวมถึงไม่มีการทดลองในสัตว์ครับ ย่อยสลายได้ทางชีวภาพ และสามารถตรวจสอบย้อนกลับได้